และบทบาทในมหาวิทยาลัยยุคนั้นของท่านอาจารย์ก็มีบทบาทสูงเหมือนกันที่จะ ช่วยรามคำแหง ในหลายๆหน้าที่เรียกว่าเป็นยุคแรกๆของการเขียนบทวิจารณ์ทางด้านวรรณกรรมสำหรับเด็กหรือไม่ครับ
ก็มี อ๋อสำหรับสำหรับเด็กเนี่ยนะคะ
ครับผมฮะ
สำหรับเด็กนี่ก็ ก็คิดว่าสนใจอาจจะมีมีน้อยคนในสมัยนั้นที่ว่ามีน้อยคนก็เพราะว่าสมัยโน้นเนี่ยเมื่อกี่ปีมาแล้วล่ะ
ครับ
สามสิบกว่าปีมาแล้วนั่นน่ะ
ครับ
ผู้ที่จะสนใจเรื่องหนังสือเด็ก มีน้อยและหนังสือเด็กเองก็มีน้อยไม่เหมือนอย่างในสมัยนี้
ครับ
ทีนี้ก็เผอิญที่มีโอกาส ได้ดูหนังสือเด็กของต่างประเทศเขาอะ
ครับ
ซึ่งเวลาที่เขาเขียนเขาก็มุ่งหน้าที่จะให้ประโยชน์แก่เด็ก ทั้งในด้านสาระแก่นสารทั้งในด้านความบันเทิงทั้งในด้านที่จะทำให้เด็กได้รับความรู้รอบตัวทั่วไปต่างๆเราก็นำเอามาสอดแทรกกับอันนี้ผสมผสานกับหนังสือไทย
ครับ แล้วทำไมไปเลือกหนังสือสำหรับเด็ก ตอนนั้นเป็นเพราะหนังสือเด็กสำหรับเด็กน้อยก็เลยเลือกวิจารณ์หนังสือสำหรับเด็กหรือว่าวิจารณ์ง่ายกว่าหนังสือนวนิยายทั่วไป
อ๋อที่จริงไม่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 ได้วิจารณ์เฉพาะหนังสือสำหรับเด็กนะ
ครับ
ที่วิจารณ์ออกมาเป็นข้อเขียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือผู้ใหญ่
ครับ
จะเป็นหนังสือผู้ใหญ่เป็นแล้วก็มักจะเป็นประเภทนวนิยาย
ครับ
สารคดีบ้าง
ครับ
หนังสือเด็กนั้นจะหนักไปในทางที่เราจะพูดมากกว่าพูดทางรายการโทรทัศน์บ้างทางวิทยุบ้างจุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะจูงใจ ให้เด็กสนใจการอ่านแล้วก็จูงใจผู้ใหญ่ที่เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ให้สนับสนุนการอ่านแก่ลูกๆเพราะจะเป็นการปลูกฝัง วิธีการเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็เป็นการที่จะให้โอกาสในการศึกษาที่กว้างขวางแก่เด็กๆนี่ก็จุดประสงค์อันนี้และนอกจากนั้นก็จุดประสงค์เพื่อที่จะกระตุ้นผู้ผลิตหนังสือให้หันมาสนใจผลิตหนังสือสำหรับเด็กมากบ้างสมัยโน้นเขาจะบอกว่าอุ้ยหนังสือเด็กขายไม่ได้
ครับ ครับ
หรือไม่เช่นนั้นก็หนังสือเด็กนี่ไม่ต้องทำอะไรให้ดีหรอกเด็กนี่ไม่ฉลาดเด็กนี่ยังโง่อยู่เพราะอ่อนวัยอะไรทำนองนี้ก็พยายามจะแก้ความเข้าใจผิดอันนี้เพราะแท้ที่จริงหนังสือเด็กนี่แหละ
ครับ
เขียนยาก แล้วก็เป็นหนังสือที่สำคัญด้วยเพราะจะปลูกฝังอะไรหลายอย่าง
ยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี